สังขารรูปเป็นการปรุงแต่งระหว่าง อุตุธาตุกับอุตุธาตุการปรุงแต่งอย่างหนึ่ง สังขารรูปเช่น ไฟฟ้าแสงสีเสียงแม่เหล็กความร้อน นะหรือที่อาตมานี่เป็นสำนวนของท่าน แสนดินท่านพิมพ์มา ไฟฟ้าแสงสีเสียงแม่เหล็กความร้อนถ้าสำนวนอาตมาต้อง แสง รูป แสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าความร้อนแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้า สำนวนของอาตมาจะใช้ความร้อนแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ของท่านแสนดินนี่ไฟฟ้าแสงสีเสียงแม่เหล็กความร้อน <laughs> กลับกัน ก็คือพลังงานฟิสิกส์ทั้งหลายแหล่ มันปรุงแต่งกันอยู่ พวกนี้เป็นพลังงานที่เป็นอุตุธาตุทั้งนั้นปรุงแต่งกันหรือว่าอุตุธาตุกับพีชธาตุ ทีนี้อุตุธาตุไปปรุงแต่งกับพีชธาตุ ยังไม่ถึงขั้น เป็นอุตุธาตุปรุงแต่งกับจิตธาตุ แค่อุตุธาตุปรุงแต่งกับพีชธาตุ ยังไม่ถึงขั้น อุตุธาตุปรุงแต่งกับจิตธาตุ พระอรหันต์ จึงสามารถทำให้จิตเป็นพีชธาตุได้ แล้วอาศัยพีชธาตุเพราะพีชธาตุไม่สุขไม่ทุกข์ไง แต่มันเป็นชีวะ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เอาจิตไปสังขารโลก ตัดตั้งแต่โลกอบาย โลกอบาย พระโสดาบันก็เลิกไปสังขารร่วมด้วยแล้ว คุณจะมีอยู่ในโลกคุณก็มีไปสิ ช่างศีรษะมันสิ อบายมันก็พวกของมันเองหัวมันเองศีรษะมันเองช่างหัวมันศีรษะมันเราไม่ไปร่วมหัวกับมันด้วย ตัด จากโลกอบายมาโลกกาม ก็ตัดอีกแต่มันก็มีอยู่ในโลกนี่แหละ ก็เหมือนกันกับอบายกามมันก็มีอยู่ในโลก ตัดกามแล้วกามก็ช่างศีรษะกามไปดิมันก็หัวใครหัวมันเราก็ไม่ยุ่งกับมัน มันก็มี นะ เราไม่ไปปรุงแต่งอะไรร่วมกับมัน มันจะมาทำให้เราไปปรุงแต่งด้วยเราก็มีอำนาจทางจิตแล้ว มีวสวัตตี มีอำนาจเหนือทำ อยู่กับมัน มันมาทำอะไรเราไม่ได้ เหลือรูปเหลืออรูปในภพอีกคุณก็จัดการเป็นอรหันต์ก็ครบ นะตั้งแต่โลกอบายโลกกามรูปโลกอรูปโลกก็ตัดได้หมด จึงสามารถดับ นะจึงสามารถดับ ความเป็นโลก เป็นธรรม เป็นธาตุ ได้เฉพาะตน อาตมาเขียนไว้ อธิบายคำว่านาม ขยายความสิ่งเหล่านี้ มันก็มีประโยชน์ นะรู้ชัดขึ้น ไม่ได้ลงลึกไปจนกระทั่งขยายซ้ำอีกว่าแล้วเมื่อไรมันจะเป็นอุตุธาตุเมื่อไรจะเป็นพีชธาตุจิตธาตุแล้ว จึงจะไปปฏิบัติกรรมนิยามธรรมนิยามได้ จึงจะทำกรรมสำเร็จบรรลุสมบูรณ์ อาตมาก็ยังขยายไม่สมบูรณ์ ขยายไปอยู่เรื่อยๆ อุตุธาตุก็ดีพีชธาตุก็ดีจิตธาตุก็ดีคุณเข้าใจดีแล้วคุณก็จะจัดสรรธรรม เรียกว่ากรรมนิยาม คุณจะกระทำ กับเรื่องอุตุกับพีชะกับจิตนี้ได้ ทำแล้วคุณก็จะต้องให้มัน ไปรวมลงเรียกว่าธรรมะ ให้มันทรงอยู่ เพราะว่าคุณยังไม่ดับขันธ์เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารคุณก็ต้องมีเครื่องอาศัยอยู่ คุณก็มีธรรมะทรงอยู่ คุณเป็นคนจัดการ ธรรมะของตัวเอง ธาตุ อุตุธาตุปีชาธาตุจิตของตัวเองโดยคุณทำกรรมคือการทำให้มันทรงอยู่อย่างไรและคุณอาศัยอยู่อย่างนั้นพระอรหันต์ทำสำเร็จ ทำให้เป็นพีชธาตุเป็นชีวะ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีเวรไม่มีภัย อย่างซื่อสัตย์สุจริตจริง ซื่อสัตย์จริงๆท่านรู้บาปรู้บุญรู้ดีรู้ชั่วถ้าไม่ทำชั่วถ้าไม่ทำเลยบาปถ้าไม่ทำ กับใครก็ไม่ทำกับตนก็ไม่ทำกับผู้อื่นก็ไม่ทำทำแต่ดีถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ทำแต่ดี ส่วนสิ่งสูงสุดนั้นท่านหมดแล้ว ไม่มีบาปไม่มีบุญ ยังมีกรรมก็มีแต่กุศล เพราะฉะนั้นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ กรรมกิริยาของคนผู้นี้ไม่มีอกุศลเลยมีแต่กุศล และไม่มีตัวตนด้วย ทำแล้วไม่ยึดเป็นตัวตนให้ผู้อื่นได้เกื้อกูลผู้อื่นได้จึงเป็นคนประเสริฐที่สุด ไม่เป็นภัยเป็นโทษต่อโลกต่อสังคมต่อมนุษย์ต่อสัตว์ใดๆเลย มีแต่คุณถ่ายเดียว นี่เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าพุทธศาสนาที่ทำไอ้ตัวเนี่ย มีหัวมีแขนมีขาอยากสักแต่ว่าคนเนี่ย ให้มีคุณสมบัติเยี่ยมที่สุดได้แล้วเป็นอรหันต์จบแล้ว ส่วนคุณอยากจะศึกษาตัวเองทำตัวเองให้มันรู้ยิ่งกว่านี้ ไปเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างอาตมาเนี่ยเชิญตัวใครตัวมัน แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ต้องอยู่ต่อแล้วตายชาตินี้ก็ปรินิพพานเป็นประโยชน์สารเป็นอรหันต์แล้วคุณก็ทำไปได้เพราะตัณหาที่จบไปแล้ว คุณอยากจะเรียนต่ออย่างอาตมาก็เรียนไป ทำประโยชน์ต่อไปอีกสืบสานพระพุทธเจ้าอีกสืบสานศาสนาพระพุทธเจ้าอีกก็ทำ ไม่ได้ห้ามเป็นสิทธิส่วนตัวเป็นอิสระเสรีภาพของแต่ละบุคคล ถามจริงอะ ใคร คิดว่าเออเราน่าจะต้องต่อโพธิสัตวภูมิมีใครมั่งยกมือที ไม่มากนักทำไม กลัว อาตมาเคยพูด คนที่บรรลุอรหันต์จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนมากยังต่อพุทธภูมิ ส่วนมากแต่ยังไม่บรรลุอรหันต์เนี่ย ไม่ค่อยกล้าจะต่อพุทธภูมิหรอกเพราะมันทุกข์มันกลัว <laughs> มันกลัวทีนี้เป็นอรหันต์แล้วเนี่ยอ้าวมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรแล้วนี่ <laughs> มันอยู่ได้แล้วมันก็ได้ดีด้วยนะมันเป็นทำงานของพระเจ้าสืบสานศาสนาต่อด้วยเป็นกตัญญูกตเวทีที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อท่าน ตนก็ประโยชน์ตนก็หมดแล้วจบแล้วเป็นอรหันต์แล้ว ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้ว
มีแค่สัมภาระ
มีแต่สัมภาระวิบากของรูปขันธ์นามขันธ์ไม่มีปัญหา เมื่อนั้นละคนจะคิดใหม่ น้อยที่จะไปเป็นอรหันต์ แล้วก็จบศูนย์น้อย นะแต่จะต่อ แต่ต่อไปแล้ว ยากแค่ จะเป็นพุทธเจ้าไม่ใช่ง่ายเว้ย เพราะฉะนั้นจึงรีทายกลางทางกันเยอะมาก <laughs> รีทายกลางทางเยอะแต่ก็ดีไง เพราะผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วมันไม่เป็นภัยเป็นโทษต่อสังคมมนุษยชาติมันเป็นแต่ประโยชน์จะมีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรใช่ไหม ไม่แปลกเพราะมันดีทั้งนั้นสรุปแล้วของพระเจ้าเนี่ยความรู้พระเจ้าเนี่ยมีแต่ดีกับดีดี and ดี ไม่มีเลวเลย
ความเพียรที่ใช้จาก หลังจากที่ไปหาพระเจ้าก็ใช้มากกว่าความเพียรตอนเป็นอรหันต์นะครับ
อะ
ความเพียรที่ใช้ก็ใช้
อ๋อใช่ความเพียรที่สูตรแดนธรรมเขาบอกว่าความเพียรที่ใช้มาเป็น อรหันต์เนี่ย
น้อย
เพียรน้อยกว่าเพียรไปเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้ถูกที่สุดเลยเพราะความเป็นอรหันต์มันเฉพาะของตัว เรียนจบมันก็จบอรหันต์ แต่เรียนพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหของใครต้องได้รู้ของเขาช่วยเขาช่วยคนอื่นมันจึงต้องเป็นที่ได้รู้ นะมันเป็นพวกเสือใส่เกือก มันก็จะไปรู้คนอื่นแล้วช่วยคนอื่นเขาถ้าไม่รู้เขาก็ช่วยเขาไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยไปอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติไม่งั้นมันก็สั้นจุดจู อย่างเถรวาท อรหันต์ตายแล้วศูนย์ตายแล้วศูนย์ ป่านนี้ศาสนาพุทธไม่ถึง5,000ไม่ถึง 2,000 ปีหรอกศูนย์แล้ว ตายแล้วศูนย์แล้วป่านนี้ศูนย์หมดแล้ว คิดจากเถรวาท <coughs> มันมีใครสืบต่อเลย